กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วครับ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดครับก็ต้องบ่พลาดมาหาน้องทันทีครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีได้ เอฟ ซี มีผีผู้เฒ่ามาหาว่าซั่นมาบอกเลขเนาะครับเนาะสวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ น้องไม้แก้วสวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เก่งหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะน้องไม้แก้วล้านแตกครับถือเป็นล้านก็เคยมาแล้วครับ เอฟ ซี งวดนี้ขอให้มาตรงๆเนาะครับเนาะวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งครับฝันแนวไหนครับน้องไม้แก้ว
หนูฝันว่าหนูเห็นผีผู้เฒ่าค่ะ
ผีผู้เฒ่า
ค่ะ
โอ้ผีผู้เฒ่าไม่ได้ใส่อีกครับเนี่ย
หนูก็บ่ฮู้คือกันค่ะ
อืม
เพิ่นมาแวบอยู่ตรงหน้าหนูเลยค่ะ
มาแวบตรงหน้าเลย
ค่ะผีผู้เฒ่าสามคนค่ะ
สามคน
ค่ะ
ห่วยมาแนวได้อีกบาทนี่
เพิ่นมาบอกหนูค่ะ
มาบอกยังครับ
บอกเลขค่ะ
มาบอกเลขเลย
ค่ะ
โอ้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ
ครับผม
แลกกับการที่เพิ่นบอกเลขค่ะ
โอ้เพิ่นให้โชคให้เลขแล้วก็ให้เฮ็ดบุญให้นี่บ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่ยากเนาะครับ เอฟ ซี คันถ้าถูกนี่ทำบุญนี่บ่ยากเลยครับเดี๋ยวใส่บาตรจาดน้ำให้ครับ เอฟ ซี เพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวครับน้องไม้แก้ว
สามโตค่ะ
ครับผมเดี๋ยวท่านเพิ่งเนาะครับ เอฟ ซี ใจเย็นๆครับอย่าท่านเพิ่งเดี๋ยวขอถามความเคลื่อนไหวของผีเมลูกอ่อนก่อนผีเมลูกอ่อนครับมูไซแหกโค้งตายหงครับ เอฟ ซี บอกเลขถือเป็นล้านมาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมาเข้าฝันอีกบ่ครับ
ยังบ่มาเลยค่ะ
ยังบ่มาเลย
ค่ะ
อืมยังเป็นเลขชุดเก่าตัวเดิม
ค่ะ
ครับผมตัวไหนครับจำได้บ่ครับ
จำได้ค่ะ
ครับผมตัวไหนครับน้องไม้แก้ว
เก้าสี่หกค่ะ
เก้าสี่หก
ค่ะ กับสองหนึ่งค่ะ
เก้าสี่หกกับสองหนึ่งครับ เอฟ ซี โอ้เลขสองหนึ่งนี่มาแรงได้ครับเนาะเอาขอให้มาตรงๆครับเก้าสี่หกเป็นผีเมลูกอ่อนเคยบอกถือมาเป็นสิบงวดแล้วครับมาโค้งสุดท้ายวันที่สิบหกนี่ผีผู้เฒ่าสามโต
ค่ะ
ครับเอาครับโบโบเป็นการเสียเวลาล่ะครับสามโตเด็ดๆงวดนี่ครับสิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดน้องไม้แก้วตัวไหนครับ
สามห้าศูนย์ค่ะ
สามห้าศูนย์
ค่ะ
ครับผมเอาตัดเลนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสามห้าศูนย์กับตัดเลนเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละเป็นผู้ที่มีเส้นครับเอาทองมีสามดาวถามอย่างอีกครับ
ก็บ่มีหยังดอกค่ะ
บ่มีหยังแล้ว
ค่ะ
น้องไหมแก้วจังไดอีกครับบาดนี้ลูกผีแม่ลูกอ่อนมาบ่ครับ
ยังบ่มาเลยค่ะ
ยังบ่มา ผีแม่ชีมาบ่ครับ
ค่ะ ก็ยังบ่มาคือกันค่ะ
ครับผม นี่ล่ะครับผีหลายคือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ที่มีเส้นครับผีแม่ลูกอ่อนนี่สิงสถิตอยู่ที่วัดพระธาตุเรืองรองจังหวัดศรีสะเกษครับคันถ่า เอฟ ซี อยากไปเที่ยวไปไหว้วัดพระธาตุเรืองรองเนาะครับเนาะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับวัดพระธาตุเรืองรองครับ เอฟ ซี เป็นวัดใหญ่ครับน่าเที่ยวครับไปเที่ยวด้วยครับเด้อเนาะครับเนาะคันถามีโอกาสถือเลขแล้วไปทำบุญครับ เอฟ ซี ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวสิจดตัวเลขผีแม่ลูกอ่อนครับ ผีผู้เฒ่าสามคนเนาะ ครับผมไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องไหมแก้วขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอย่าลืม เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนำครับ ไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะ น่านไก่ท่วงแล้วครับออกแล้วตัวนี้ละวสันครับ เอฟ ซี สามหางนี่ละออกแล้ววสันครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับเลขสามตัวครับ น่านออกแล้วออกแล้ว สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ผีผู้เฒ่าสามคนเนาะครับเนาะสามโตครับท่านผู้ชมสามก็เป็นสามอยู่แล้วตายกับศูนย์ใส่สามศูนย์นำก็ได้ครับ หรือว่าเลขผีแม่ลูกอ่อนครับเก้าสี่หก เก้าสี่หกครับเลขสองตัวนี่เป็นสองหนึ่งสองหนึ่งเนาะครับ เอฟ ซี เนาะสองหนึ่งหนึ่งสองก็อย่าลืมสลับกันนำจักหน่อยครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ไก่ขันหลัดครับ เอฟ ซี มาแล้วครับ ถูกแน่นอนล่ะครับท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าสิเป็นสามห้าศูนย์หรือเก้าสี่หกหรือว่าสองหนึ่งครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกับศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใช้ เอฟ ซี บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับมื้อนี้ไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ